แถวสีกัน ครับ แล้วก็มีแฟนคลับหลายคน ยายหนูไม่มีเงิน หนูอยากจะไปทำงานต่างประเทศออสเตรเลียจัง ยายแนะนำให้หนูหน่อย หางานให้หนูหน่อย ว่าบ่มีเงินอยากมาเฮ็ดงานในต่างประเทศ ผู้สิมีค่าเคียงบ่ ผู้สิมีค่าเดินเรียงมาทำงานติ ท่านที่ดีอยู่บ้านเมืองไทยเท่านั้นล่ะสบายมีงานอยากจะเฮ็ดไปก็แก๊กๆบ่ต้องไปยืมหนี้ยืมสินคนนั้นคนนี้ มาทำงานต่างประเทศดอกอยู่บ้านเฮาก็รวยคันสิรวยนั่นน่ะ ถึงยามรวยน่ะ บ่เป็นหนี้เป็นสินพร้อม มาทำงานต่างประเทศดูกู้หนี้ยืมสิน ว่าบ่มีเงินไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่น เดินเรียงมาบางคนเดินเรียงมาเป็นแสนสองแสนบ่พามจ้อยเสียเงินถิ่มซื่อๆเป็นหนี้ถิ่มซื่อๆให้เป็นหนี้ตื้มบัดที่นี่ สิบอกให้ ว่าเห็นติ สาวบุรีรัมย์ ออกข่าวอยู่ ว่าไปเฮ็ดงานอยู่ สิงคโปร์ เพิ่นหลอกไป โดนหลอกไปไปเฮ็ดงานนวด วันนี้เขาหลอกให้ไปขายบริการเห็นปะ อยู่บ้านฮอดมันดีแล้ว ไม่ใช่อยากงานหลายต่างประเทศนะ อันผู้ดวงดีก็ดวงดีไป คือยายชมพู่นี่ดวงดีก็ดวงดีไปได้ผัวดีนะ ผู้ลางคนคนไทยเขาน่ะค่อยเบิ่งข่าวว่า แต่งงานกับฝรั่งฝรั่งเอามาต่างประเทศ ฝรั่งเอามาขายตัวพร้อม มีหลายเลยคนพวกเราติดตามข่าวคุณจักเบิ่งข่าวกันไหม รอบรู้เบิ่งข่าวกันไหม ผู้ดวงดีก็ดวงดีไปผู้ดวงบ่ดีก็คือว่านั่นล่ะ ได้ผัวฝรั่งอ่ะ บ่แม่นมันสิสบายทุกคนเด้ ผู้ลางคนได้ผัวฝรั่ง ก็สบาย คือยายชมพู่นี่สบาย สิเฮ็ดหยังสิต้มปลาแดกในบ้าน เฮ็ดกับข้าวอีสานในบ้านก็ได้ผัวบ่เคยด่า ผัวบ่เคยด่าผัวบ่เคยว่าสิกินหยังก็เท่าใดใช้เงินเท่าใดผัวก็บ่เคยว่าเพราะเฮาบ่เคยได้เฮ็ดมันเสียหายไงเฮาบ่ได้เล่นการพนันไงเฮาบ่ได้ใช้เงินเสียหายเฮาแค่ซื้อกินซื่อๆบัดนี้ผู้ลางคนเราเฮ็ดงานนอกบ้านผัวก็บ่ให้เฮ็ดไปรับจ้างสิไปเป็นลูกจ้างของสิผัวก็บ่ให้เฮ็ด ผัวบ่ให้เฮ็ดเด้คันเว้าเรื่องไปเฮ็ดงานนี่โดนด่าเลยเด้ผัวบ่ให้เฮ็ด เก็บหอยเก็บปูไปเก็บเห็ดเก็บหยังนี่บ่ให้ไปให้อยู่แต่บ้าน คันอยากกินไปตลาดเอาสิไปส่ง ผัวก็เป็นซั่น ฮักเมียไง บัดนี้ ผู้หญิงไทยบางคนให้ผัวฝรั่ง ต้องออกไปเฮ็ดงานนอกบ้าน เพราะว่า ต้องหาเงินมาซอยผัว จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ผู้ลางคน ติดหนี้ธนาคารก็มี ติดหนี้ธนาคารก็มีไปกู้เงินยืมสินธนาคารมาก็ต้องพากันไปทำงานหาเงินซอยกันมาใส่หนี้ใส่สิน เป็นจังซั่นเด้บ่ว่าได้ผัวฝรั่งสิสบายกันทุกคนเด้เป็นบางคนพี่น้องผู้ลางคนนี่สบายกว่ายายชมพู่อีกรวยกว่ายายชมพู่อีก ก็มีเป็นบางคน แต่ยังยายชมพู่สบายซ้ำนี่โอเคแล้ว เกิดมาในชีวิตก็บ่เคยสบายซ้ำนี่บ่เคยร่ำรวยซ้ำนี่ไงร่ำรวยซ้ำนี่เอาแล้วพอแล้วสบายซ้ำนี่เอาแล้วพอแล้ว บ่ปรารถนาหยัง พอแล้วไง ผัวก็ฮักลูกก็ดี บ่เป็นจังซั่นอีหลีตัวผู้ลางคนก็ มาอยู่กับผัวฝรั่งแต่งงานกันจากเมืองไทยมาอยู่ต่างประเทศ อยู่นำกันบ่ได้พอเดือน2เดือน ตีกันฆ่ากันทิ่มกันอีก อีหลีตัวเป็นจังซั่น การมีผัวฝรั่งเขาต้องเบิ่งดีๆ บ่แม่นว่าแม่นฝรั่งเอาโลดบ่แม่นเด้แดนต่ำโลดบ่แม่นเด้ คือต่างประเทศนี่มันลำบากเด้อสิบอกให้ ค่าครองชีพก็สูง คันบ่มีงานบ่มีเงินอยู่บ่ได้ต่างประเทศอ่ะ ต้องมีเงิน ต้องมีงานสำรองต้องมีงานเฮ็ด นี่เลย อยู่ได้ ค่าครองชีพมันสูง เป็นซั่น ที่บอกให้ ว่าหล่อนปานนี้ก็บ่เข้าใจก็บ่ฮู้สิว่าจั่งใดเนาะ คุณคนบอกว่าอุ้ยเจ้าชมพู่ สมัยก่อนนี่เห็นกินกุ้งล็อบสเตอร์ เดี๋ยวนี้เห็นกินฮวกกินกบกินเขียดหากว่ามือเอ้ยสิบอกยังไงเด้อฮวกแพงกว่ากุ้งล็อบสเตอร์อีกเด้อ กิโลหนึ่ง 3,000 กว่าพุ่นน่ะกิโลหนึ่งอ่ะ ตีเป็นเงินไทย 3,000 กว่าบาท แพงกว่าล็อบสเตอร์อีกสิบอกให้ บอกให้ <laughs> ล็อบสเตอร์มันถือก็ฮวกพุ่นเด้อึ่งให้คัก กิโลหนึ่ง 3,000 4,000 พุ่นน่ะอึ่งอ่ะอึ่งกับกบกับเขียดน่ะ ว่ามันถูกๆสิบอกให้ตีเป็นเงินไทยมันแพงเด้อตีเป็นกิโลน่ะ แพงกว่าล็อบสเตอร์อีก <laughs> สิบอกให้ ล็อบสเตอร์กุ้ง อาหารทะเล อยู่ออสเตรเลีย อยากกินยามไหนไปซื้อโลด แต่ว่ากบเขียดอึ่งฮวก อยากกิน ก็บ่ได้กินเด้มันสิมีเงินซื้อก็บ่ได้กินเด้ คันมันบ่มีให้ขายคันบ่มีซื้อมันบ่แม่นไปวางขายตามท้องตลาดคือจังอัน อาหารซีฟู้ดเด้สิบอกให้เป็นจังซั่นเด้สิบอกให้ แซ่บ คันสิเว้ามีหลายเรื่องให้เว้า บ่อึดบ่อยากแต่เรียนสิเว้าให้ฟัง